หลังจากน้ำท่วมครั้งประวัติศาสตร์ในภาคใต้และอำเภอหาดใหญ่ ฝ่ายการเมืองและบิ๊กข้าราชการสังกัดพรรคภูมิใจไทยกำลังแก้ตัวกันอย่างน่าเกลียดน่าชัง เพราะหวังจะแคล้วคลาดจากการเป็นผู้รับผิดชอบและภัยพิบัติที่เกิดขึ้น ตอนนี้แพะรับบาปตัวใหญ่แล้วว่าคงหนีไม่พ้นนายกเทศมนตรีหาดใหญ่ชื่อนายกแป้นนายณรงค์พร ณ พัทลุงนายกเทศมนตรีเทศบาลนครเมืองหาดใหญ่ ทั้งผิดทั้งบกพร่องอย่างมหันต์งานนี้จริงอยู่วิกฤตน้ำท่วมหาดใหญ่ ประชาชนในพื้นที่ไม่พอใจนายกแป้นเป็นอย่างมาก แต่ถ้าให้ความเป็นธรรมต้องบอกว่าภัยพิบัติใหญ่หลวงเกินกว่ากำลังของท้องถิ่นจะรับไหว เหนือขึ้นไปจากการเมืองระดับท้องถิ่น ก็ต้องเป็นจังหวัดสงขลากระทรวงมหาดไทย และคุณอนุทินล่ะ นอกจากเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วท่านยังเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ท่านเนี่ยต้องรับไปเต็มๆรับมากกว่านายกแป้นอีก ท่านจะปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้ ความรับผิดชอบล้มเหลวในการแก้ปัญหาต้องไล่เรียงขึ้นมา นายกแป้นผู้ว่าสงขลามารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยคืออนุทิน และนายกรัฐมนตรีก็คืออนุทินนั่นเองไม่ใช่ใครที่ไหน คุณชาดาเล่นบทฟาดนายกแป้นต่อหน้าเสี่ยหนูอนุทิน คนเขาเลยหัวรอบว่าแม่งเป็นละครการเมืองทำไปเพื่อหาแพะรับบาปให้นายอนุทินนั้นลอยตัว ทั้งนายกแป้นและนายกหนูสมควรรู้สถานการณ์ตัวเองว่าทำงานล้มเหลว น่าจะลาออกไปทั้งคู่